สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา พาดูการผสมพันธุ์ดอกกล้วยไม้กันนะครับ สำหรับกระผมมีชื่อว่านายธนพัฒน์รองชัยนะครับ สังกัดคณะศึกษาศาสตร์ครับผม สำหรับกล้วยไม้ที่ผมนำมาผสมพันธุ์กันนะครับ จะเป็นกล้วยไม้สกุลหวายนะครับ ซึ่งพ่อพันธุ์เนี่ยจะเป็นสีขาวม่วงนะครับ และแม่พันธุ์เนี่ยจะเป็นสีม่วงเข้มครับ ทีนี้เราก็มา ดูขั้นตอนการผสมพันธุ์ดอกกล้วยไม้กันนะครับ ครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะเขี่ยเอาเกสรของพ่อพันธุ์นะครับ ออกมาก่อนนะครับ โอเค ครับผม จากนั้นก็นำไป ใส่ในแม่พันธุ์นะครับ ใส่ไว้แล้วก็เขี่ยเกสรของแม่พันธุ์ทิ้งเลยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับนำ ป้ายมาติดนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์สีขาวกับแม่พันธุ์สีม่วงครับผม โอเค ครับผม นี่ก็เป็นผลของการผสมนะครับ ตั้งแต่วันแรกวันที่สองวันที่สามนะครับ แล้วก็ วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกนะครับ แล้วก็เอ่อสุดท้ายนะครับ การผสมพันธุ์ดอกกล้วยไม้ของผมเนี่ยมันไม่สำเร็จนะครับ หรือว่ามันไม่ติดนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอกราบขอบคุณครับ